เออ
หินนั่นกระแทกนายแรงเลยใช่ไหมไรโน่ ไม่ต้องห่วง Boolance กำลังจะมาถึงแล้ว อืม หอ เขามาแล้ว แต่เขาดูแปลกฮะว้า อยู่นะ นายเป็นอะไรเนี่ย ช่วยด้วย
ใช่แล้วหุ่นยนต์ของฉันข่มขู่ทุกคนเลยฮ่าไม่มี Boolance ตัวจริงช่วยแล้วเมืองนี้จะล่มจมแล้วล่ะ ตอนนี้ก็กลับฐานกันเถอะ
ว้าว
จอนนี่เองจ้าพร้อมช่วยเหลือแล้ว
จอนนี่ Boolance เป็นบ้าไปแล้วเขาไล่ฉันไม่หยุดเลยช่วยฉันที
แปลกจังแต่ทีมช่วยเหลือพร้อมจัดการแล้วจ้า
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
วิลเลฟนแบทฟลายบ๊อบกำลังมีปัญหากับ Boolance ที่ไซต์ก่อสร้างพวกนายไปดูหน่อยได้ไหม
แน่นอน
เราจัดการเอง
ฉันไม่เห็นใครเลยนอกจากไรโนทรัคอะ
ทางนี้
บ๊อบนายทำอะไรน่ะ
เธอคิดว่าไงล่ะซ่อนไงรถพยาบาลบ้านนั้นเพิ่งจะออกไปแล้วฉันกลัวว่าเขาจะกลับมาอีกเขาไม่แม้แต่จะรักษาไรโน่เลย หรอ
โอ้
กลับมาแล้ว ว้าว
แบทฟลายเธอไปหยุด Boolance ส่วนฉันจะดูแลไรโนเอง
รับทราบ
โอ้ นายไม่เป็นไรแล้วไลโน ตอนนี้ถึงเวลาไปช่วยแบทฟลาย
ว้าว Boolance พัฒนาความเร็วไปไกลเลย เคที่ระวัง ฟิลเกือบไปแล้ว ไม่
ได้แล้ว
ฟิลน่ากลัวชะมัด
เขาหนีไปแล้ว
ไม่พ้นสายตาฉันหรอก
ไงแบทฟลาย
จอนนี่ฉันขอเพิ่มพลังไว้จะอธิบายให้ฟัง
แน่นอนเปิดโหมดเพิ่มพลัง
แบบนี้แหละที่ต้องการ มันจบตรงนี้ล่ะ คงเจ็บแน่เลย
แบทฟลายเธอทำได้
ใช่แต่บางอย่างมันดูแปลกๆ
นี่ไม่ใช่ Boolance มันเป็นหุ่นยนต์
และเรารู้ว่ามันเป็นของใครด้วย ฉันว่าแล้วเป็นฝีมือของวิกกี้จริงๆด้วย
แต่ตอนนี้เธออยู่ไหนอะ
พวกแกอาจจะชนะคราวนี้นะพวกอนิมาโง่เง่า แต่ฉันจะชนะสงครามนี้แน่
เออ อ่าเป็นวันที่ดีจริงๆฉันรักหน้าร้อน
อืมฉันรู้ว่าจะทำให้มันดีกว่านี้ได้ยังไง
อ้าโอ้โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ไม่เธอสะกดจิตไรโนทรัคส์
โอ้
เย้ <laughs> ฉันชอบเวลาที่พวกอนิมาโง่เง่าทำตามคำสั่งจริงๆ
เออ
เออ อ่า
ไงทัสกี้มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
จอนนี่วิกกี้มาโจมตีไรโนน่ะ อ้า
ทัสกี้ทัสกี้นายโอเคไหมเพื่อน
ไงจอนนี่
เพื่อนวิกกี้ไปก่อเรื่องที่ทะเลเราต้องไปหยุดเธอ
ไม่ต้องห่วงจอนนี่เราจัดการเอง
ฮึม
อืม ฮะ
หืม แม่สาวน้อยตัวร้ายนั่นอยู่ไหนนะ
หาฉันอยู่เหรอ จัดการเลยเพื่อนใหม่ของฉัน
เออ ระวังนะแทร็กโค เออ
คราวนี้พวกนายไม่ชนะหรอกอนิมาโง่เง่า
อะ
อืม
โอ้
โอ้
เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสหาย
อืมอืม เอาล่ะนายเบี่ยงเบนความสนใจไรโนทรัคนะแต่อย่าทำร้ายเขา ฉันจัดการที่เหลือเอง
อะไรนะ เฮ้ย
เออ อืม เออ โอ้
อ้า เร็วเข้าไทเกีย
เย้ จับเขาได้แล้ว อืม
เออ อืม
นายจะต้องชดใช้พวกอนิมาโง่เง่า
โอ้ อืม
อืม
ว้า หา
ระวัง
อืม โอ้ ยอมแพ้ซะวิกกี้เธอหนีไม่ได้แล้วล่ะ
ฮะ นายแน่ใจงั้นเหรอ <laughs>
อ่า
อ่าฮะ
โอ้ไม่
<laughs> เอาเพื่อนโง่เง่าของนายไปไอ้ลูกแมว
โอ้ โอ้ อืม
อ่า
เออ
หืม
อืม อ่า
ทุกอย่างเรียบร้อยไหมแทร็กโก้
โจนี่ฉันอยากจะช่วยจับวิกกี้หน่อยอ่ะ
ได้เลยเปิดโหมดเพิ่มพลัง
เออ อืมฉันจะมาช่วยนายทีหลังนะไทเกีย
อ๋อ อิจฉาเพื่อนนายเหรอจระเข้น้อย
มันจบแล้ววิกกี้
ฉันไม่คิดอย่างนั้น
เธอทำฉันโมโหแล้วนะ
<laughs>
อ๋อ เออ
หอ
อ้า
นายทำอะไรเนี่ย ไม่เอาหน้าเคลื่อนไปสิเร็ว ว้า
อืม
ช่วยฉันสิไอ้โง่
อืม โอเค แต่เธอต้องทำให้เพื่อนฉันกลับมาเป็นปกตินะ
ก็ได้ก็ได้
<laughs> ดีมาก ทำให้ไทเกียกับไรโนกลับมาเป็นปกติด้วย
เออ
รู้แล้วรู้แล้ว
เออเออ ฮะ
อ๋อ
อ่า
อ่า
โอ้
อ่า
นายทำอะไรเนี่ย
ฉันทำได้ดูสิแท็กโคฉันจับวิกกี้ได้
โอ้ยเฮ้ย
นายพูดอะไรของนาย ฉันหยุดเธอได้ก่อนนะ อ๋อ
ฮะ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทุกอย่างมันสั่นสะเทือน ว้า ฮะอ๋อโอ้ไม่เทรคโคไดนายเป็นอะไรไหมอ่ะ
โจนี่ที่ ที่ศาลากลางกำลังถล่มเพราะแผ่นดินไหวแล้วอ่ะ เราติดอยู่เนี่ย
เข้าใจแล้วเพื่อนนายรอฉันส่งใครไปช่วยได้ไหม
จะพยายาม
ไงจอนนี่
เพื่อนนายต้องไปช่วยชาวเมืองที่กำลังเป็นอันตรายเพราะแผ่นดินไหวนะ
แน่นอนจอนนี่
เราจัดการเอง
อ่า
โอ้ไม่เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
ทุกทุกอย่างถูกทำลายไปหมดเลยอ่ะ อืม
อืม เราไปต่อไม่ได้เพราะมีหินพวกนี้ขวางทางน่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันจัดการเอง
<laughs> ดีมากบิล
เย้ เออ
อืมทีนี้ถึงตาฉันทำงานแล้ว
อ่าฮ่า
โอ้ เฮ้ย เรียบร้อย ทีนี้เราไปช่วยทุกคนกันเถอะ
อืม
ฮะ
พวกเขาต้องอยู่แถวนี้แหละ
ช่วยด้ว
ช่วยเรา
ฮะ
ย
ด้วย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เอ๊ะแทร็คโคนั่นนายเหรอ
บิลฉันดีใจที่นายมานะ
นายต้องช่วยเราออกมา
ไม่ต้องห่วงเครื่องขุดของฉันจะจัดการเอง ระวังนะพวก เออ อ่า
เย้ ขอบใจบิลดูเซอร์แต่ว่าแทร็กโคไดกับบ๊อบยังติดอยู่ใต้หินอยู่เลย
ฉันรู้จัดการเอง อ่า เอ้ย อ่า โอ้นายเป็นไงบ้างแทร็คโค
ฉันไม่เป็นไร ฉันจะช่วยนายจัดการหินพวกนี้นะ
เออ
เออ เออ
โอ้
ดูสิฉันเจอใคร
ยโอ้
อ้าว
ว้า
โอ้
เออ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  เออ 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 เออ
เออ
ว้า
ฉันทำคนเดียวไม่ได้นะเพื่อน
ว
อืม อืม
ไงแทร็กโคไดทุกอย่างโอเคไหม
จอห์นนี่ฉันต้องการให้ช่วยมีแผ่นดินไหวอีกรอบแล้วอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเปิดโหมดเพิ่มพลัง โอ้
ฮะ ว้าช่วยด้วย
อืม ตอนนี้นายปลอดภัยแล้ว
ขอบใจแทร็คโคไดหรอ
อ่าฮะ
เกือบไปแล้วนะ ช่วยด้วย ฉันกำลังไปพวก
เออ
นี่สิที่เรียกว่าทีมเวิร์ก
สุดยอดเลยเพื่อน
พวกนายช่วยเราไว้
เออฉันคิดว่าเรายังมีงานต้องทำอีกเยอะ
มาจัดกันเลย อือฮึ ฮึ
เออ
โอ้ว้าว วันนี้ลมแรงมากเลย น่าจะไม่ใช่วันที่เหมาะที่จะบินนะ แต่ฉันต้องเอาของนี่ไปส่งที่เมืองแอนิมา ทุกคนรอฉันอยู่ ถ้าฉันบินเร็วฉันก็จะไปถึงที่นั่นเร็วขึ้น ว้าอ่า อ่าอ่าฉันจะตกแล้วฉันต้องการความช่วยเหลือ
จอห์นนี่เองจ้ามีอะไรให้ช่วยไหม
จอห์นนี่นี่เมกันนะ เครื่องฉันพังแล้วอ่ะและฉันกำลังจะตกหน้าผาแล้วฉันต้องการความช่วยเหลือ
โอ้ไม่อดทนไว้นะมีเกิลกำลังไปช่วยแล้ว
ไงจอนนี่
แบทฟลายบิลดูเซอร์มีเรื่องด่วนที่ทะเลทรายและมีเกิลกำลังแย่ไม่มีเวลาแล้ว
รับทราบไปกันบิลลี่
ไม่ต้องห่วงจอนนี่เราจัดการเอง
ว้า
ไม่นะแบบนั้นเขาเจ็บแน่ โอเคบิลดูเซอร์ฉันจะพยายามเปลี่ยนทิศทางของมีเกิลส่วนนายหาที่จอดลงได้ดีๆหน่อยนายคิดว่าไง
ฉันว่าดีนะ ไปกันเลย
โอ้แบรดฟลายฉันดีใจที่เธอมานะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะมีเกิลนายจะลงจอดได้อย่างราบรื่นแน่นอน
ฮะ
ฮะ
ว้า
ใจเย็นเพื่อนแค่เบี่ยงหน่อยก่อนจะตกนะ
อ้าว
เอาล่ะไหนดูซิว่าลูกพี่แกจัดที่จอดไหนให้เรา
เอออ่า
สระน้ำนั่นดีเลยความคิดดีนี่บิลดูเซอร์ เอาล่ะเพื่อนไปละนะ เตรียมตัวให้พร้อมนะมีเกิล
อะไรนะ อ้า
มิเกิลแบทฟลายเป็นอะไรไหม
นายทำได้ดีมากเลยล่ะบิลลี่สดชื่นมาก
ขอบคุณมากเลยทีมช่วยเหลือพวกเธอช่วยฉันไว้เลยล่ะ
โอ้ไม่เป็นไรมิเกิล
แต่นายยังต้องไปเช็คกังหันเครื่องหน่อยนะ
ใช่ และไม่ใช่แค่นั้นนะ ฉันต้องไปส่งของพวกนั้นด้วย และฉันคิดว่าคงทำไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราจัดการเอง แบทฟลายเธอว่าไงถ้าฉันจะพวกเบเกิลไปโรงรถของเราส่วนเธอไปส่งของพวกนั้น
ทีมเวิร์กสุดๆฉันเห็นด้วย
งั้นจัดกันเลยอ่า เงียบ ฉันพร้อมแล้วแล้วเธอล่ะแบทฟลาย
มันแบบว่าค่อนข้างหนักแต่ฉันจัดการเอง
เออเธอแน่ใจนะว่าทำได้นะฉันแข็งแรงกว่าเธอนิดหน่อยและลมนี่ก็อันตรายมากเลยล่ะ
เบาเหมือนขนนกเลยล่ะฉันจะกลับมาในพริบตาคอยดูนะ
เอาละไปกันสหาย
บาย
ฉันกำลังกลับฐานนะจอห์นนี่ฉันเพิ่งไปส่งเมเกิลที่ร้านซ่อม พวกเขาบอกว่าเดี๋ยวซ่อมเครื่องให้ไม่เอี่ยม
ดีมากบิลดูเซอร์
ไม่เข้าจากทางแบทฟลายไหมเราเพิ่งแยกกันเองเมื่อกี้
จริงด้วย ฉันจะเช็คหน่อยว่าเธอเป็นไงมั่ง ไงแบทฟลายภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ก็นะจอนนี่เอาจริงๆเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เธอน่าจะกลับมาก่อนนะแบทฟลายบินตอนลมแบบนั้นมันอันตรายมากเลยอะ
ไม่ได้นะจอนนี่เราทำให้ทุกคนผิดหวังไม่ได้ว้าว ฟิลน่ากลัวนะเนี่ย
ถ้าของพวกนั้นมันด่วนจริงๆงั้นเธอก็เติมพลังหน่อย
เทอร์โบใหม่เหรอ งั้นก็จัดไป เย้ นี่แหละที่เรียกว่าเติมพลัง ว้าวด้วยเทอร์โบอันนี้ของจะไปถึงในพริบตาเลย
ว้าว ว้าว ฮ่า
ฮะ <laughs> โอ้ อือหือ ฉันเสร็จแล้วจอนนี่
ทำดีมากแบทฟลายเธอส่งของได้ครบทันเวลาเลย
ก็ยังเหลือเซอร์ไพรส์อีกนิดหน่อย
อ่
ไอศครีมของเคที่คือที่สุด
เธอดีใจมากตอนฉันเอาของไปส่งให้ก็เลยเหลือไอศครีมให้เราด้วย
เป็นทีมช่วยเหลือนี่ก็ได้กำไรเหมือนกันนะบางทีอะ
หยุดนะอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ ว้ายฉันไม่ได้ฉันต้องหาตัวช่วยแล้ว จอนนี่ วิกกี้เธอกำลังวางแผนชั่วอะไรอีกล่ะ อย่าเป็นงี้สิเจ้าหนูจอนนี่มีหุ่นยนต์พ่นเมือกเลอะเทอะไปทั่วเมืองแล้วและนายกับแอนิมามินเนี่ยนของนายควรจะต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันเป็นหุ่นยนต์ของเธอใช่ไหม ก็อาจจะใช่ ขอเดานะเธอตั้งโปรแกรมให้มันทำเรื่องชั่วๆแต่เธอควบคุมมันไม่ได้ฉันเดาถูกไหมหานั่นไม่ใช่ประเด็นส่งทีมนายมาเร็วๆเลย งั้นเรียกพวกเขามาเลย
ไงจอนนี่ไงจอนนี่
ไทเกียวิลเลฟนฉันมีภารกิจใหม่ให้พวกนายวิกกี้ต้องการให้ช่วยที่เมือง
เมื่อกี้บอกว่าวิกกี้เหรอวิกกี้คนเดียวที่ชอบทำลายเมืองอ่ะเหรอมันจะดีเหรอจอนนี่
เอาน่าเพื่อนไม่มีเวลาแล้ว
นายว่ามันแปลกไหมที่วิกกี้โทรหาจอนนี่อ่ะ มันดูทำแม่งทำแม่งงานแหละ แต่เราต้องช่วยทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือนี่ ใช่ไหมก็ถูกของนายฉันจะจับตาดูให้ดีๆแล้วกัน
นี่ทางนี้ เร็วๆสิหุ่นยนต์มันบ้าไปแล้ว เชื่อฉันหรือยังล่ะ
ฉันจัดการเอง อืม น่าขยะแขยงอ่ะ นายเป็นอะไรไหมไทเกีย อืม นายต้องพ่นฟองน้ำเยอะขนาดนี้ด้วยไหมอ่ะ
เสร็จหรือยังยังมีหุ่นต้องจับนะ
ถูกของเธอวิกกี้ แต่เราต้องทำความสะอาดเมืองก่อนนะ <laughs>
หอ โห หา <laughs> ว้า
อ่าดีมากทุกคน แล้วตอนนี้ทั้งเมืองก็สะอาดเอี่ยมอ่องเลยล่ะ
ใช่ ก็ไม่เลวนะ
แต่เรายังมีงานต้องทำอีก
ใช่แล้ว ฉันจะเอาหุ่นยนต์ของฉันคืน ฉันหมายถึงตอนนี้เราต้องไปหยุดมันใช่ไหม
ฮะ อืม
นายรออะไรอยู่แล้ว หยุดมันเซ่
เอ๊ะ รอก่อน ฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนคราวเนี้ย
ไงไทเกียภารกิจเป็นไงมั่ง
มันโอเคจอนนี่ เราทำความสะอาดเมืองแล้วแต่เราต้องไปหยุดหุ่นยนต์ต่อ ฉันเคยติดในเมืองที่มันพ่นใส่ฉัน คราวนี้ฉันเลยต้องแข็งแกร่งขึ้น
จัดไปเตรียมตัวเพิ่มพลังเลย
เย้ มีล้อปีศาจแล้ว หุ่นยนต์นั้นวางกับดักฉันไม่ได้แล้วล่ะ มาลุยกันเลย คิดถึงเราไหม ลูกไม้เก่าๆใช้ไม่ได้ผลหรอกนะ ถึงตาฉันละ โปเช ฉันว่าแกมีคราบตรงนี้นะ
เยอะโฮทำดีมากทีม ฉันหมายถึงก็ไม่เลวนะสำหรับแอนิมาจอมทึ่มนะ
ก็ ด้วยความยินดีนะ ใช่ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะ
จ้าจ้า bye bye พวก ในที่สุดการทดสอบวันนี้สำเร็จดี อัปเกรดอีกนิดหน่อยฉันก็จะมีหุ่นยนต์ที่เชื่อฟังและชั่วร้ายที่สุดในเมืองแล้ว จะไม่มีใครหยุดฉันได้ <laughs>